เจริญธรรมค่ะ
คุณทำค่ะ
อ่า นั่งพักผ่อนสบายๆ เย็นๆกันนิดนึง
ออกมาจากความอบอ้าวและร้อนค่ะ
ออกมาจากความอบอ้าวนะคะ หลับก่อนดีไหม ตรงนี้เย็นๆโอเคค่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ยังยังทำไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมครูนุชนะคะ
ค่ะ เชิญทำค่ะ
งานเจของเราเนาะ เทศกาลมหกรรมถือศีลกินเจ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว เก้า
เก้าแล้วค่ะ
เก้าวันแล้วนะคะ เหลืออีกสองวัน
ค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นครุนะคะ เป็นผอ.ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสมสิกขาวิชารามเนาะ ค่ะ เห็นว่า หนึ่งถึงสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ดวันเนาะ สิบเอ็ดวันเนี้ยเป็นห้องเรียนใหญ่ของเด็กๆเลย ระดับประเทศเลยนะ ห้องเรียนนี้ใหญ่มากของอุบลเนี่ย เห็นหลายๆคนบอกว่าผู้คนเยอะมาก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารที่ เอ่อ ผักที่เนี่ยไม่ได้ขาดตลาดอย่างที่อื่นๆ ที่อื่นๆรอบๆบ้านเราเนี่ยค่ะ ผักไม่พอนะคะ ตรงนี้เป็นบทเรียนอย่างไรคะที่อยากจะให้ท่านผอ.นุชนะคะ เล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังกันนิดนึงเนาะ รับชมรับฟังกันนิดนึงว่างานนี้หากไม่มีนักเรียนนะคะ นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ก็จะเกิดงานนี้ที่ก็จะสำเร็จไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คือว่าในกิจกรรมเทศกาลงานเจของแต่ละปีเนี่ย เราก็จะเป็นกิจกรรมของบ้านวัดโรงเรียนที่ทำกิจกรรมร่วมกันน่ะนะคะ
อืม
สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือนักเรียน นักเรียนเนี่ยก็คือถือว่าเป็นโรง เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่มาช่วยงานตรงนี้นะคะ เอ่อ ในฐานงานเจเนี่ย เอ่อ มีหลายแผนกที่ ที่ ที่เด็กๆเนี่ยจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมใน มีส่วนร่วมใน ใน ในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะได้ไปเรียนรู้กับแม่ฐาน แม่ เจ้าของแผนกต่างๆ ที่ ที่อยู่ใน ในฐานงานเจอะค่ะ
อืม
อ่า เขาจะได้เรียนรู้ทุกอย่าง
มีสักกี่ฐานคะ พอเล่าได้มั้ง
ปีนี้
มี
เท่าที่นับได้ประมาณ สิบ สิบสอง หรือ สิบสาม ฐานเนี่ยค่ะ
อืม
ทั้งทำอาหารเตรียมอาหาร แล้วก็ทั้งล้างหางอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
เป็นลูกมือเป็นอะไรให้กับกับผู้ใหญ่ที่เขา
อืม
ที่เขาทำ แต่จะมีเด็กโตที่เขาสามารถที่จะลงภาคปฏิบัติได้แล้วเป็นหลักในฐานอย่างเช่นที่ฐาน
อืม
อันนี้ประจำอยู่ฐาน เอ่อ ซาลาเปาขนมปังใช่ไหมคะ ก็จะมีเด็กโตรุ่นม.ปลายอะค่ะ เขาก็จะเป็นหลักให้ในฐานค่ะ
อืม
ซึ่งเด็ก เด็กแต่ละคนที่มาอยู่ใน ใน ในแต่ละแผนกเนี่ย เราก็คัดเลือกว่าแผนกนี้ต้องการเด็กเท่าไหร่ กี่คน เอาตามเนื้องานที่จำเป็นจริงๆนะคะ
อืม
อ่า ถ้าเป็นพวกอาหารพิเศษที่เป็นหั่นเตรียมเยอะๆ หรือว่าจะต้องเป็นแผนกใหญ่หน่อย ก็จะได้เด็กเยอะหน่อย เด็กเนี่ยเราจะคละกันค่ะ คละกันไปที่จะช่วยกัน อ่า ช่วยกันดูแลในนั้นค่ะ แล้วก็แม่ฐานแต่ละคนเนี่ยจะต้องดูแลเด็กๆด้วย มีประเมิน การประเมินผลการเรียนรู้ในตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด วันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยเราจะต้อง เราจะบอกเด็กว่ามันเป็นหนึ่งในวิชาเรียนของเขา เป็นวิชาเพิ่มเติมค่ะ ชื่อวิชา
อืม
บูรณาการงานพิเศษเทศกาลกินเจค่ะอันนี้มีหน่วยกิตให้สองหน่วยกิตนะคะเด็กๆเขาจะต้องทำในในระหว่างนี้สิบเอ็ด สิบสองวันเนี่ยค่ะที่อยู่ในนี้ค่ะเขาก็ต้องทำงานทั้งทำงานด้วยแล้วก็มันจะมีใบงานค่ะที่ที่ที่ทางโรงเรียนเตรียมให้ก็จะเป็นอันนี้ค่ะที่เป็นการจดบันทึกให้เขารู้ว่าแต่ละแต่ละงานเนี่ย เขาเขาสามารถที่จะ จดบันทึกอะไรได้บ้างนะคะในเป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ
คือหมายความว่าจบงานทุกคนจะต้องมีหนึ่งเล่ม
ต้องมีเล่มนี้ทุกคนค่ะคือต้องส่ง
อ๋อต้องมีเล่มนี้กันทุกคน
ค่ะซึ่งอาจจะต้องหาเวลาว่างในการทำทำเล่มนี้ส่งเพราะว่ามันคือคะแนนเนาะถ้าเราจะเอาแต่ปฏิบัติงานก็ไม่ได้เขาจะต้องมีความรู้ด้วยฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เขาทำในทุกสิบทั้งสิบวันน่ะเขาก็จะต้องจดบันทึกแล้วก็เอามาลงในเล่มนี้อาจจะมีเป็นสรุปเล็กๆน้อยๆคือไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดค่ะเพราะว่าด้วยด้วยเนื้องานแล้วงานมันทุกทั้งวันแล้วมันตลอดงานเด็กๆก็ไม่ได้จดทั้งวันหรอกค่ะแต่ว่าให้เขาสรุปเนื้อความมามาส่งแค่นั้นเองค่ะอย่างน้อยเขาก็ได้ได้ได้รู้
อืม
ค่ะ
อย่างในแต่แต่ละฐานในในในสิบวันเนี้ย สาระวิชามันมีแทรกเข้าไปไหมคะเพราะว่าเห็นเห็นครูภาษาอังกฤษเนี่ยเห็น
มีมี
เห็นตั้งนั่งเอ๊ะทำไมเด็กเขียนอะไร อันนี้นั่นนี่นี่นั่นนะเออใช่ใช่ในในแต่ละฐานงานเนี่ยแหละค่ะก็มีสาระวิชาที่แทรก
อ๋อ มีค่ะก็คือในในเล่มนี้จะเป็นเหมือนแบบบูรณาการประมาณห้าหรือหกวิชา
อืม
มีทั้งสุขศึกษาภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะคะ
อืมอืมอืม
ส่วนของเรื่องคณิตศาสตร์ก็จะมีการวัดการชั่งการตวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสูตรต่างๆแล้วก็สุขศึกษาก็เรื่องอาหารสุขภาพโภชนาการภาษาอังกฤษก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสูตรอาหารที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยให้เขาให้เขาเขียนมาอันนี้ก็คือทั้งเล่มเนี้ยก็คือจะเป็นสรุปวิชาการของเขาที่เขาได้ในสิบวันเนี้ยค่ะ
อืม อืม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  อืมอืม อืมอืมอืมโดยเฉพาะวิชาสังคมศึกษาเนาะทั้งทั้ง
สังคมจะเป็นเอ่อเป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เออ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วที่ผ่านๆมานี่ เกือบสิบวันนี่ครูนุชได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร observe ได้ได้มองดูแล้วโดยรวมเห็นเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ
ผลเท่าที่เห็นโดยที่ยังไม่ต้องอ่านในรายงาน ที่ที่ที่ประเมิน
เห็นเห็นพัฒนาการของเด็กอย่างเช่นเด็กที่อยู่ฐานซาลาเปาอันนี้อันในผู้ในมุมมองของซาลาเปาเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ในมุมมองของซาลาเปาเนี่ยจะมีเด็กหลากหลายชั้นตั้งแต่ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม คือคละหมดเลยแล้วเด็กที่เป็นเด็กใหม่อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเด็กเก่าอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองคนสามคนประมาณนั้นซึ่งเด็กใหม่เนี่ยไม่รู้อะไรเลยค่ะทำอะไรก็ไม่เป็นจีบก็ไม่เป็นทำแป้งอะไรไม่เป็นคือต้องบอกใหม่ทุกอย่างการกลึงแป้งก็สำคัญเพราะเราทำขนมปังด้วยซาลาเปาด้วยจะต้องกลึงทั้งวันซาลาเปาเนี่ยทำวันแรกๆเนี่ยประมาณ
อืม อืม
สามพัน ลูก ค่ะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้ยอดที่ที่เขาเก็บมานะเด็กเขาจะต้องจดบันทึกสูตรทุกวัน
อืม
ยอดที่เยอะสุดคือวันละ สามพัน ลูกฉะนั้นเนี่ยจะต้องจีบทุกอย่างอะไรทุกอย่างกลึงแป้งเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีเขายังทำอะไรเกี่ยวกับการนึ่งการอะไรไม่ได้อยู่หน้าเตาอยู่ที่อันตรายไม่ได้ก็ต้องให้เขามาช่วยกลึงแป้งนวดแป้งรีดแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำอะไรที่ง่ายๆแต่เห็นพัฒนาการของเด็กอย่างเช่นป
อื ม
ห้า ป หกเงี้ยค่ะเขาก็ทำทั้งวัน แล้วก็อยู่ทั้งวันเขาก็พัฒนาการในการทำงานเยอะขึ้นบางคนล้างรากผักชีล้างไม่เป็นค่ะ
อืม
ล้างคือจับยก แค่นั้นคือไม่ได้เราต้องสอนรายละเอียดทุกอย่างต้องเอาเอาอะไรมาขูดนะเอามีดมาขูดให้ออกให้ล้างให้สะอาดซอกต่างๆกลีบใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นรายละเอียดที่ครูฐานจะต้องสอนเขา
อืม เออ อื
เนี่ยค่ะก็จะเป็นให้เขาฝึกไปเรื่อยๆพอเขาโตขึ้นเขาก็จะได้ฝึกทุกวันทุกวันเขาก็จะจะรู้ค่ะ
ม ของโรงเรียนนี้เขาจะมีพื้นฐานในการ เอ่อ ให้ความรู้แก่เด็กมาก่อนอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ในสังคมบวรน่ะค่ะ พอจะเล่าขยายไปนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะคือคือเราเรียนรู้ร่วมกัน
ครูนุชอยากจะเล่าถึงการเชื่อม อืม
เราเกื้อกันเราเขาเรียกกันนะทำงานให้มันสอดร้อยกันอย่างเช่นเด็กเราก็ไปอุดไปไปช่วยเหลือชาวชุมชนที่มาร่วมงานงานเจเพราะว่าถ้ามีแค่ผู้ใหญ่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะถ้างานเจบางปีมีแค่ผู้ใหญ่ก็จะกำลังเด็กเขาจะแรงเยอะอะค่ะค่ะก็ได้ผู้ใหญ่ได้ได้เด็กได้อะไรช่วยกันช่วยเหลือกันฝ่ายสมณสิกขมาศนักบวชก็เป็นกำลังเสริมทางด้านดูแลเรื่องจิตใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องศีลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ อือ ๆ อืม อือ ๆ ๆ ๆๆก็ ค่ะ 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 ๆ ดังนั้นก็พอจะสรุปได้ว่า ก่อนหน้านี้ ย จะอยู่ในสังคมที่แบบมีการเกื้อหนุนกันอยู่แล้วนะคะมีการคบคุ้นรู้จักกัน
ใช่
คุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ
ทั้ง เอ่อ นักบวช ทั้งชาวชุมชนแล้วก็คุรุ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นักเรียนด้วยนะคะแล้วก็มาทำงานร่วมกันครั้งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุรุก็จะคอยดู
ใช่ค่ะ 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 ใช่
เร เรคคอร์ด ได้อยู่ใกล้ชิดมากกว่าชาวชุมชนหรือนักบวชเนาะ
ใช่คือพูดง่ายๆว่าเด็กเนี่ยพอมีเวลาเวลาว่างปุ๊บก็จะให้ให้ครูเนี่ยค่ะครูฐานเนี่ยค่ะเคี่ยวเข็นให้เด็กเขาเขาทำใบงานเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีเวลาทำยังไงก็คือให้เขาเรียนรู้ร่วมกับการปฏิบัติ
เออ เออๆ อ๋ออือ ๆ ๆ ๆ อ๋อ อืม หน้าที่ของครู
เราเรียกว่า active learning ค่ะ
อ๋อ ครู ครูนี่หลักๆเลยก็คือต้อง
ครูต้องจี้เด็ก ใช่
Active Learning โอ้ใช่
บางที
นี่แหละอืม
ตื่นดึก นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนดึกเด็กเขาก็จะมีความเหนื่อยล้าเราก็ต้องคอยกระตุ้นเขาเป็นการศึกษาบุญนิยมของเราอะนะคะ
อ๋อ อืม เออใช่ ๆเออ การศึกษาบุญนิยม
เป็นการศึกษาแบบนี้เราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเท่านั้นเราอยู่ในห้องเรียนกว้างเราอยู่ในห้องเรียนที่มันอยู่นอกกล่องนะคะก็เลยเด็กเด็กเขาจะเรียนรู้ควบคู่กับการปฏิบัติ
อืม อืมอือๆ
เขาก็จะได้มากกว่าที่จะไปเรียนทฤษฎีอย่างเดียว
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนเลยตรงนี้เลยค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณนุชนะคะขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ